ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมกลับมากับพวกเราทั้งหลาย ดังนี้ ข้อธรรมที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ความพ้นทุกข์นั้น เป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนมาก หากผู้ที่ยังไปไม่ถึงในทางเส้นนั้น ก็ไม่อาจเข้าใจ ว่าเป็นแบบไหน ไม่สามารถ อธิบายได้ว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้ ให้คนอื่นเข้าใจได้อย่างแท้จริง นอกจาก ต้องไปถึงเอง จึงจะเข้าใจ หากท่านปรารถนาจะรู้ ต้องทำตนให้เข้าถึง และทางเส้นนี้ ก็ได้มี พระพุทธองค์ ได้บอกทางไว้แล้ว คือศีลธรรม สมาธิและปัญญา ลูกทั้งหลายเอ่ย การที่ลูกนั้น จะบอกทาง เส้นใดเส้นหนึ่ง กับใครคนใดคนหนึ่ง ย่อมแน่นอนว่า ลูกต้องรู้จัก ทางเส้นนั้น แล้วอย่างแท้จริง ทั้งทางพ้นทุกข์ ทางที่เดินอยู่เป็นประจำ ทางชีวิต ที่เดินไป ทุกสิ่งทุกอย่าง หากว่าเรานั้น ยังไม่เคยผ่าน ทางเส้นนั้น เราจะไม่รู้จัก จะไม่เข้าใจ ในทางเส้นนั้น อย่างแท้จริง คนคนหนึ่ง ชีวิตเขาเคย ผ่านความทุกข์ใจ เรื่องนี้มา เมื่อครั้งมีคน ที่เจอเรื่องเดียวกันกับเขา เขาย่อมรู้ดีว่า ทางเส้นนี้เป็นแบบไหน เพราะเขา ผ่านมาแล้ว ไม่ใช่แค่รู้ แต่เข้าใจ ในความละเอียดอ่อน ทุกสิ่งทุกอย่าง คนคนหนึ่ง เขาเคยวิ่งผ่าน ทางเส้นนี้มา ถ้าใครถามว่า ไปที่นั่น ไปแบบไหน ไปที่นี่ไปยังไง คนผู้นั้น ก็จะรู้เพราะตนได้เคยไป มาหมดแล้ว และสามารถรู้เส้นทางนั้นอย่างละเอียด การที่ใครคนใดคนหนึ่ง ไปถึง ทางแห่งการพ้นทุกข์แล้ว เขาย่อมรู้ และเข้าใจดีว่า ทางแห่งการพ้นทุกข์นั้น ไปแบบไหน ไปยังไง ความละเอียดอ่อน ที่ซ่อนอยู่ในนั้นเป็นแบบไหน ลูกทั้งหลายเอ๋ย แต่บุคคล ที่ไม่เคยไป เขา จะไม่เข้าใจ ไม่รู้ อย่างแท้จริงเลยว่า แท้ที่จริงแล้ว ทางพ้นทุกข์นั้น เป็นแบบไหน จึงเป็นสิ่ง ที่ละเอียดอ่อน และละเอียด เกินกว่า คนที่ไม่เคยไป ในทางเส้นนี้ จะรู้และเข้าใจได้ว่า เป็นอย่างนั้น อย่างนี้ ถึงแม้ว่า จะศึกษามา ถึงแม้ว่าจะท่องจำมา ก็ไม่เหมือน การที่ไปเองฉะนั้น หากว่าลูกนั้น ปรารถนา ที่จะเข้าใจ ลูก ต้องปฏิบัติ กระทำตน ให้เข้าถึง ในจุดต่างๆ แต่ละจุด แต่ละเส้นทาง หนทาง ที่จะไปถึง จุด ของแต่ละจุด คือตั้งแต่อริยบุคคลขั้นที่หนึ่ง เป็นแบบนี้ ลูกได้เข้าใจ สภาวธรรมของ อริยบุคคล ขั้นที่หนึ่ง ลูกจึงแนะนำและบอกผู้อื่นว่าเป็นแบบนี้ เมื่อได้ไปถึง อริยบุคคล ขั้นที่สอง จึงจะเข้าใจ และอธิบายถูก แล้วไปเรื่อยๆ จนกว่า จะสิ้นสุดปลายทาง คือไปถึง เส้นทางแห่งความพ้นทุกข์แล้ว อย่างแท้จริง จึงจะสามารถ อธิบาย สอนสั่ง แก่ผู้อื่น ให้เขานั้น เดินตาม ได้อย่างไม่หลงทาง ลูกทั้งหลาย ทางแห่งการพ้นทุกข์ มี สิ่งซับซ้อนซ่อนเร้นอยู่ เยอะแยะมากมาย การที่เรายังไปไม่ถึง แต่บอกทางแก่ผู้อื่นนั้น อาจทำให้หลงทาง อาจทำให้เขานั้นเสียเวลา หากลูกนั้น ปรารถนา ที่จะสอนสั่งแก่ใครสักคนหนึ่ง จงประพฤติปฏิบัติ กระทำตาม ทำคำสั่งสอน ที่มีเอาไว้แล้ว ให้ผลทุกเถิด จงรักษาศีล ข้อห้ามต่างๆที่ได้บัญญัติเอาไว้ บอกเอาไว้ บุคคล ที่รักษาศีล ที่ระบุเอาไว้ ได้อย่างเคร่งครัด ย่อมส่งผล ให้จิตของเขานั้น เลื่อนไปอยู่ในจุดที่สูงขึ้น เมื่อจิตของเขา เลื่อนไปอยู่ในระดับ ภูมิจิตที่สูงขึ้น เขาย่อมรู้ดีว่า จะต้องทำยังไง ทำแบบไหน ไม่ว่า จะฟังธรรม จะนั่งสมาธิ เขาก็จะทำได้ เพราะว่าเขา ไม่ได้สร้างกรรม เบียดเบียน จิตใจของเขา ได้สะอาด บริสุทธิ์ พร้อมที่จะรองรับ สิ่งที่ จะมาเติมเต็มให้แก่เขาแล้ว เมื่อรักษาศีล เรียบร้อย ตามที่เราตั้งใจเอาไว้ กรอบของศีล ทำให้จิตใจของเรา ไม่วอกแวก คิดไปทำเรื่องไม่ดีต่างๆจิตก็สงบ เมื่อจิตใจสงบ เราก็จะฟังธรรมเข้าใจ เมื่อฟังธรรมเข้าใจ ทำให้เรานั้น ก่อเกิดสติและปัญญา เมื่อก่อเกิดสติและปัญญาขึ้นมา มากขึ้น มากขึ้นทุกวัน ทำให้เรานั้น มีจิต ที่เข้าถึงธรรม คำสั่งสอน มากขึ้น มากขึ้น จนรวมไปเป็นความสงบ ในฌานสมาธิ เมื่อเรา นั่งสมาธิ เราก็จะเกิดความสงบ รวมพลังมาไว้ ในจิตในใจในกายของเราได้ ทีนี้เรา ก็จะสงบ เมื่อสงบ แล้วอย่างแท้จริง ก็จะเกิดสติ เกิดปัญญา และลึกรู้สิ่งต่างๆทั้งหลายได้ อย่างชัดเจน แบ่งแยกได้ ไม่ว่าอะไร จะเข้ามา ทำให้สับสน มากขนาดไหน ก็สามารถที่จะแยกได้ว่า อันนี้คือสิ่งนี้ อันนั้นคือสิ่งนั้น ไม่เอามา ปนกัน ไม่สับสน วุ่นวายอยู่กับสิ่งนั้นๆจิตของเรา ก็จะสงบ อยู่เหนือสรรพสิ่ง นั่นคือ จิตที่ได้ผลจาก สิ่งหลอกล่อต่างๆทั้งหลายทั้งปวง คือจิต ที่ได้รับความพ้นทุกข์แล้ว ลูกทั้งหลายเอ่ย บุคคล ที่อยู่นิ่งๆจิตที่อยู่สูงเหนือสรรพสิ่ง จิตดวงนั้น ย่อมรู้ดีว่า ข้างล่างเบื้องล่างเป็นแบบไหน เพราะตน ได้อยู่ในจุดที่สูงกว่า และ ย่อมเห็นอย่างชัดเจนว่า ทางเส้นนี้เลี้ยวไปยังไง โค้งไปแบบไหน ข้ามสะพานหรือเปล่า เขาย่อมชี้ทางแก่ผู้อื่น อย่างถูกต้อง ไม่ทำให้ผู้อื่น หลงทาง หลงผิด ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงหมั่นฝึกฝนตน ให้จิตแห่งตนนั้น ได้สำเร็จ ก่อนเถิดลูก แล้วจึงค่อย นำทางผู้อื่น ให้เขาเหล่านั้น ได้ผลตาม ลูกทั้งหลาย ในทุกวันนี้ อาจมี สิ่งไม่ดีเยอะแยะมากมาย เข้ามาทดสอบ เข้ามาลองใจ ความดี ของลูกทั้งหลาย ในทุกวัน อาจทำให้เหนื่อย ให้ล้า ให้ท้อใจ กับการ ที่จะเดินไปสู่ ทางพ้นทุกข์ แต่ลูกเอ๋ย จงอย่าเอาผู้อื่น เป็นที่ตั้งเลย จงเอาตนเอง เป็นที่ตั้งเถิด ถ้าหากว่าลูกนั้น เอาผู้อื่นเป็นที่ตั้ง ก็อาจทำให้ลูกได้หลงทาง ได้เหนื่อย ได้ล้า ได้ทุกข์ ได้ทรมานในจิตในใจในกาย เสียเวลา ติดรอบ ต้องกลับมา ทำใหม่แก้ใหม่ จึงไม่ควรแก่การ ที่จะเอาใครคนใดคนหนึ่ง มาเป็นที่ตั้ง หากว่าเรายังไม่แน่ใจว่า เขานั้นสอนถูกแล้วหรือยัง เขานั้น ข้ามพ้นความพ้นทุกข์แล้วหรือยัง ลูกทั้งหลาย ให้เอาตนเป็นที่ตั้ง รักษาศีล ฟังธรรม เจริญสมาธิ แล้วปัญญาก็จะเกิด บุคคล ที่ไม่ดูตนเอง ไม่ปฏิบัติที่ตนเอง ไม่เอาตนเป็นที่ตั้ง บุคคลผู้นั้น ย่อมมีโอกาส ที่จะหลงทาง ย่อมมีโอกาส ที่จะโดนหลอก ให้วนอยู่ตรงนั้น เสียเวลา ให้เป็นทุกข์และท้อใจ เพราะตน ไม่ได้เอาตนเป็นที่ตั้ง ไม่ยอมรักษาศีล ไม่ยอมฟังธรรมให้เข้าใจ จึงไม่เกิดสติปัญญา เมื่อไม่มีสติปัญญา ใครเขาชี้ทางบอกว่า ไปทางนี้ ก็เลยเดินตามเขา โดยที่ไม่มีปัญญา ไม่มีสติ ทีนี้เลยเกิดการหลงทาง ลูกทั้งหลาย บุคคลในกลุ่มนั้น ก็เปรียบเสมือนคนที่ขี้เกียจ ขี้เกียจถังทาง เดินตามผู้อื่นดีกว่า ไม่ต้องไปถังหรอก ไม่ต้องไปหาหรอกทาง เขาให้เลี้ยวไปทางไหนก็เลี้ยวตามเขา ทีนี้เป็นยังไงล่ะลูก ถ้าเขาหลงทาง เขาก็พาเราหลงไปด้วย ไม่ยอม เบิกทางให้กับจิตของตน โดยการรักษาศีล ฟังธรรม ภาวนา ให้เข้าใจ ทีนี้ เลยโดนคนอื่น เขาพาหลงทาง เสียเวลาเปล่าๆ ท้อใจและเป็นทุกข์ ลูกทั้งหลายเอ่ย จงอย่าให้สิ่งเหล่านี้ก่อเกิดขึ้นแก่ตัวของลูกเลย ให้ใช้ ตนเป็นที่ตั้งเถิด จะได้ไม่โดนใครหลอก ให้เสียเวลา ดวงจิต แต่ละดวง การทำดี ให้ขึ้นอยู่กับตน สร้างสมบุญบารมี สร้างคุณงามความดี ให้ก่อเกิดในตน เมื่อเรา ได้รักษาศีล ได้ทำความดีอย่างถ่องแท้แล้ว ความดีในจิตในใจในกายของเรา ก็จะเป็นสิ่ง เปิดทางให้กับเรา ไปเจอ ผู้บอกทาง ที่เขารู้จักทาง อย่างแท้จริง เรา จะไม่หลงทาง ลูกทั้งหลาย การทำความดี พลังของบุญกุศลบารมี ก็จะเชื่อม กลุ่มคน ที่มีบุญมีกุศล เข้าหากัน เช่นเดียวกัน บุญในจิตของแต่ละบุคคล ก็เหมือนเป็นแม่เหล็ก ชนิดหนึ่ง แม่เหล็กบุญ หากว่าเราได้สร้าง แม่เหล็กบุญในจิตของเรา อย่างเต็มกำลัง เมื่อถึงเวลา พลังแห่งบุญนั้น ก็จะดูดให้เรา ไปเจอสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล สิ่งที่เป็นคุณงามความดี อย่างแท้จริง เราจะได้ไม่หลงทาง ไม่เป็นทุกข์แต่หากว่าเรานั้น ไม่ยอมสร้างแม่เหล็กบุญในตนเอง คอยตามผู้อื่นดีกว่า ใครทำแบบไหนก็ว่าตามเขา ไปตามเขา ยึดถือว่าฉัน ทำดีแล้ว ทีนี้เป็นยังไงล่ะลูก ความยึดถือนั้นเป็นสิ่งที่เราแค่คิดเอง ว่าดีแล้ว แต่เราไม่ได้ทำ ทีนี้สิ่งที่ไม่ดีนั้น ก็ดึงเรา พาเรา ปล่อยให้เราลุ่มหลงไปในทางที่ไม่ดี ถ้าเราทำตัวของเราให้ดี ความดีของเรา ที่เป็นพลังแห่งบุญอย่างแท้จริง ก็จะจูนเราไปหา ครูบาอาจารย์ หาผู้บอกทางที่ดีอย่างแท้จริง ถึงไม่เจอใครเลย ก็จะนำทางเรา ให้พ้นทุกข์จนได้ แต่ถ้าเราทำไม่ดี เรามัวแต่ ฝากความดีไว้กับผู้อื่น เลยไม่ทำ ทีนี้เราก็ไปตามเขา ความไม่ดี แม่เหล็กไม่ดีแห่งบุญแห่งสิ่งที่เรา ได้ทำเอาไว้นั้น ก็จูนเราไปหาแต่ คนไม่ดีสิ่งไม่ดี ฉะนั้นลูกทั้งหลายเอ๋ย จงทำตน ให้ดีเถิด จงเอาตนเป็นที่ตั้งเถิด รักษาศีล ฟังธรรม เจริญสมาธิและปัญญาให้มาก แล้วลูกนั้น จะพบกับความพ้นทุกข์เอง ไม่ต้องโดนหลอก ไม่ต้องหลงทาง ไม่ต้องเหนื่อยต้องท้อ เพราะโดนหลอกให้หลงทาง ลูกทั้งหลาย จงตั้งใจใหม่เถิด อย่าเพ่งโทษผู้อื่นเลย การที่เราทำอะไร ยังไม่สำเร็จเพราะเรา ไม่ใช่เพราะคนอื่น การที่เราโดนหลอก ไม่ใช่เพราะคนอื่นหลอกเรา เพราะเรายังไม่มีปัญญา การที่เราหลงทาง เพราะเรา ยังไม่เห็นทาง อย่างแท้จริง เลยหลงทาง ไม่ใช่เพราะทางนั้นซับซ้อน ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นกับเรา เพราะเราเท่านั้น ไม่ใช่เพราะคนอื่น หรือสิ่งอื่นใด จงเอาตนเป็นที่ตั้ง ทำจิตแห่งตนให้สว่าง แล้วจะไม่หลงทาง แล้วจะไม่เป็นทุกข์ แล้วจะไม่โดนหลอก แล้วจะไม่เจอ กับสิ่งที่ไม่ดีเลย จงประพฤติปฏิบัติ กระทำเช่นนี้อย่างนี้เถิดลูกเอ๋ย เพื่อจิตของลูกนั้น จะได้ไม่หลงทาง
สาธุ